สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ขอมาสรุปรอบ qualify ก่อนที่จะเริ่มการแข่งขัน sprint race นะครับ สำหรับการแข่งขัน MotoGP ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สนามที่สอง ปอร์ติเมาประเทศโปรตุเกสนะครับ รอบ qualify ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และผลของ grid start ก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เอเนีย บาสเตียนินี่ผงาดคว้าโพลสนามปอร์ติเมาประเทศโปรตุเกสครับ ทางด้านเอเนีย บาสเตียนินี่ยอดนักบิดจากอิตาเลียน ทีมดูคาติเลโนโวทีม กดเวลาอย่างโหดครับ คว้าโพลในศึก MotoGP สองพันยี่สิบสี่ นี้ได้ และมาวริก บียาเลส จากทีมอพิเลีย กดเวลาในรอบสุดท้ายครับ เฉือนคอเก้มาติน คว้า grid start อันดับสองครับ และ grid start อันดับสาม ตกมาเป็นของคอเก้มาตินครับ ด้านฟรานเชสโก บัญญาญาแชมป์โลกคนล่าสุด ได้ออกสตาร์ทจาก grid ที่สี่ครับ และขวัญใจมหาชนอย่างมาร์ค มาเกวสพลาดล้มอย่างน่าเสียดายครับ ขนาดออกไปกดเวลาได้เพียงสองนาที แม้เจ้าตัวจะพยายามกลับไปเปลี่ยนรถที่ pit อย่างรวดเร็วแล้ว แต่ก็ไม่สามารถกดเวลาให้ดีได้ครับ ส่งผลให้ grid start ออกมาเป็นอันดับที่แปดครับ นับว่าเอเนียก็ไม่ยอมเสียที่นั่งทีมโรงงานดูคาติไปอย่างง่ายๆเลยนะครับ งานนี้ลำบากแน่ครับสำหรับคนที่จะมาแย่งที่นั่งทีมโรงงานไปจากเอเนีย และทางด้านยักษ์ใหญ่จากแดนซามูไร ฮอนด้ากับยามาฮ่าครับ ผมขอพูดถึงยามาฮ่าก่อนนะครับ ทางยามาฮ่าดูผลงานค่อนข้างดีครับ สามารถผ่านเข้ารอบ คิว ทู มาได้ และมีนักแข่งสองคน จบอันดับ grid start ที่ค่อนข้างดีครับ สองคนนั้นก็คือฟาบิโอ กัวตาราโรครับ จบ grid อันดับที่เก้าครับ และอเล็กลิน จบ grid อันดับที่สิบเอ็ดครับ และในส่วนยักษ์ใหญ่อย่าง Honda ค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับกับสนามนี้ พวกเขาไม่สามารถกดเวลาสู้กับค่ายอื่นได้เลยครับ จนทำให้อันดับ grid start ลังท้ายยกแผงครับ โดย grid start ที่ดีที่สุดของ Honda คือโยฮันซาโก้ครับ จบอันดับ grid ที่สิบเก้า โจอันเมีย จบอันดับ grid ที่ยี่สิบ ทาคาอากิ นาคากามิ จบอันดับ grid ที่ยี่สิบเอ็ด ส่วนอันดับ grid สุดท้ายตกมาเป็นของลูก้ามารินีครับ นับว่าอาการของ Honda ตอนนี้เข้าขั้นโคม่าแล้วนะครับ และขณะทีม Yamaha ก็เหมือนจะดูดีขึ้นมาพอสมควรครับ อย่างไรก็ตามพวกเรามาเอาใจเชียร์สองทีมนี้ให้ผ่านวิกฤตไปให้ได้เร็วๆนะครับ ในส่วนของการแข่งขัน sprint race มีคิวดวลกันในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มีนาคม เวลา สี่ทุ่มตรงครับ ตามเวลาในประเทศไทย มีการถ่ายทอดสดทางช่อง สโปทีวี และ พี พี ที วี สามสิบหก เอส ดี ครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ และอาจจะมาต่อในช่วงการแข่งขัน sprint race จบลง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ